อาหารเช้าโรงแรมนี่แหละ ด่านทดสอบคนคุมอาหารที่โคตรโหด สัปดาห์นี้ผมมาอบรมที่กรุงเทพครับ ปัญหาคือไลน์บุฟเฟ่ของอาหารเช้านี่แหละครับ ที่มีทั้งครัวซอง แพนเค้ก เบคอนทอดหอมๆ เดินผ่านแล้วก็ใจสั่นทุกทีนะครับ เทคนิคที่ผมใช้นะก็คือ 1 เดินดูรอบๆก่อนเลยครับ อย่าเพิ่งหยิบกินนะ กันเผลอตักเกิน 2 เลือกโปรตีนเป็นหลักก่อนนะ ผมจะเลือกเป็นออมเล็ตนะครับ ใส่น้ำมันน้อยๆ แล้วก็ผัดพริกไก่ 3 เลือกคาร์บนะครับ ที่เนี่ยมีข้าวสวยแล้วก็ข้าวผัดนะครับ ผมจะเลือกกินเป็นข้าวสวยแทน เพราะว่าข้าวผัดอะแคลอรี่จะค่อนข้างเยอะกว่าเนาะ 4 อาหารแปรรูปครับ เช่นพวกไส้กรอก เบคอน ถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยผมก็จะเลี่ยงเลยครับ เพราะว่าจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะ 5 เน้นผักครับ ผมก็จะกินเป็นผักสลัดเนาะ กินผักเยอะๆดีนะ มันจะลดการดูดซึมไขมันด้วย 6 ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยผมก็จะกินเป็นกาแฟดำครับ ส่วนน้ำผลไม้เนี่ยผมจะไม่กินนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะค่อนข้างสูง ก็จะเลือกกินเป็นน้ำเปล่าแทน สุดท้ายอ่ะผมก็ยังแอบกินแพนเค้กสักหนึ่งชิ้นเนาะ เพื่อความสุขแบบเบาๆ แต่กินแบบเนี้ยอิ่มพอดีนะทุกคน ไม่ง่วงเวลาเข้าอบรมแน่นอนครับ ใครมีเทคนิคเลือกอาหารเช้าโรงแรมแบบ healthy healthy ก็แชร์กันได้นะครับ